เป็นผ้าทอยกดอกอีกเช่นเคยครับ สี แปลกๆเหมือนกับตอนสมัยเด็กๆเคยเล่นกันไหมครับ เม็ดต้อยติ่งที่มาใส่น้ำอะครับนะครับดอกต้อยติ่ง ผมอุปมาอุปไมยไปแบบนั้น ใครว่าเหมือนใครว่าไม่เหมือนก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เป็นทอยกดอก ลายหางนกยูง นะครับหางนกยูง ยกเกสร หางนกยูงยกเกสร มีผ้าพื้น ครับมีผ้าพื้น ตัดชุดได้หนึ่งชุดเต็มจะชุดอะไรก็แล้วแต่ที่เขานิยมตัดกันก็เป็นชุดไทยจิตรดานะครับครับผ้าพื้น สีเป็นอย่างนี้แบ่งไม่ได้นะครับเพราะเขาทอมาติดกัน ทอติดกันเลย ดูสิครับ ความสวย ดูสิครับ ลายหางนกยูงยกเกสรตรงกลางนะครับมีเกสร มีแต้มตรงกลางไม่ใช่แต้มนะครับเป็นทอเป็นทอให้ดัดนูนขึ้นมาเป็นเม็ดตรงกลางที่ว่ายกเกสรนั่นแหละครับ ดูอีกทีสิครับ เราจะเห็นไหมครับ เห็นเป็นจุดเล็กๆนั่นแหละครับแล้วก็เกาะเชิง ไม่อันนี้ไม่ได้เกาะเชิงทอลงมาเป็นเชิงเลยนะครับไม่ได้เกาะเชิงผมพูดผิดไป บางทีก็ พูดผิดพูดถูก พูดถูก <laughs> กระเซ้ากันไปบ้างหยอกกันไปบ้างแกล้งกันไปบ้าง ก็จะอะไรกันนักกันหนาละครับก็อยู่ไปให้มีความสุขกันก็คุยไปขายไปเลยครับใครที่ดูลุงชัยใครที่ติดต่อติดตามลุงชัยคงจะได้เบาเบาสมองบ้างไม่ใช่ว่าจะขายอย่างเดียวนะครับได้คุยไปบ้างบางทีก็มีความรู้บางทีก็เป็นเรื่องเล่าเก่าก่อน นะครับเก็บมาเล่าให้ฟัง เจ หนึ่งหกแปดศูนย์ หางนกยูงหมอกสีดอก ดอกต้อยติ่งม่วงดอกต้อยติ่ง ราคาบวกผ้าพื้นนะครับราคา แปดพัน บาทพร้อมส่งนะครับ สวย ไม่มีแล้วมีอยู่ชุดเดียวนะมีอยู่ชุดเดียวเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนผมซื้อต้องซื้อทีละสองชุด เพื่อเอาใส่อีกร้านหนึ่งแต่ตอนนี้ทางร้านนู้น ทางร้าน จองโฮพรีเมียมนะครับที่อยู่กรุงเทพมีภารกิจ มีภารกิจนะครับ ติดมีลูกน้อย มีหลานมีเหลนมีหลานน้อยก็เลย ต้องหยุดนะครับก็คงอีกหลายปีนะครับก็เลยเอาผ้ากลับมาสุรินทร์ซะ เอาผ้ากลับมาสุรินทร์ซะเพราะว่าเขาเลี้ยงลูกแบบถึงมือถึงลูกถึงคนก็คือแม่เลี้ยงเอง แม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงเองฉะนั้นก็ไม่คงจะไม่มีเวลานะครับว่าคนโตก็ต้องไปโรงเรียนคนเล็กคนเล็กก็ กำลังได้สักเดือนสองเดือนมันก็เลยยุ่งก็เลยมาก็เลยเอาผ้ามาทางนี้ดีกว่าเราจะได้ขายได้ก็เลยกลายเป็นเป็นสมบัติตกค้าง <laughs> เป็นสมบัติตกค้าง มา อันนี้สวยใครชอบใจใครถูกใจต้องใจติดต่อเข้ามาได้ครับเมื่อวานก็คุยกันไปเรื่องพญานาค ครับแล้วก็แก้ไขเรื่องเวลาที่ผมพูดผิดไป ร้านเราเปิดมาประมาณสัก แปดเก้า ปีเห็นจะได้นะครับ แปดเก้า ปีเห็นจะได้การเรียนรู้ของลุงชัยก็ต้องไปตามกี่ไปตามถิ่นตามตามคุ้ม ไปคุยกับเขาไปดูเขาแล้วก็ได้ลงมือทำในในงานผ้าบางอย่างซึ่งคนบางคนก็ไม่รู้จักที่เรียกว่าอีโก้ปิ้น คือเอาใบไม้มาวางแล้วก็ทำการทำตามขั้นตอนกรรมวิธี บนผ้าไหม เมื่อเปิดออกมาแล้วมันจะมีรอย ใบไม้ อะไรก็แล้วแต่ที่วางลงไปมันจะให้สีอะไรก็คือการย้อมสีธรรมชาติแต่ไม่ใช่ย้อมเป็นการใช้สีธรรมชาติที่ออกจากการออกจากใบไม้ นะครับที่ออกจากใบไม้เลยมันก็จะเป็นรูปใบไม้อยู่ ก็ลองดูแต่ขั้นตอนขั้นตั้งขั้นตอนแรกตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งคือการล้างไหมล้างผ้าไหมนะครับ ล้างผ้าไหมเกิด เขาเรียกอะไร ก็ ล้างไหมก่อนต้องล้างให้สะอาด แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการย้อม เข้าเข้าสู่ขั้นตอนของการ เอ่อ ทำลาย เอาใบไม้มาต้องไปหาใบไม้มาจัดหาใบไม้มาวางเรียงเอามาทำพิธีกรรมดังนั้นก็ผ่านมาพอตัวในในเรื่องของการทำเรื่องการทออย่างผ้าผ้าทอยกนี่ก็เป็น เอ่อเป็น อีกอีกแขนงหนึ่งของการทอผ้าที่เป็นคุ้มมีคุ้มคุ้มนี้เป็นนับนับได้เป็นเบอร์ต้นๆของจังหวัดสุรินทร์ที่เผยแพร่ความรู้ออกไปนะครับที่ที่กำลังถืออยู่นี่แหละครับเป็นของคุ้มนั้นถ้าถามว่าชื่ออะไรล่ะไม่บอกชื่อเลย อ่ะเป็นผ้าของขวาวศรีนรินทร์อำเภอขวาวศรีนรินทร์ นะครับ ถามว่าลุงชัยมีญาติมีมีพวกมีพ้องอยู่ไหมมีครับ ต้องมีถ้าไม่มีไม่มีเข้าไม่ถึง นะครับ เมื่อปีแรกๆที่ผมขายผ้า มีผ้าอยู่ผืนหนึ่งสวยมากทุกวันนี้ผมไม่กล้าเข้าไปกวนท่าน ก็คงจะสักแปดสิบกว่าไปแล้วครับน่าจะเหยียบน่าจะสักไม่ไม่แปดสิบแปดน่าจะได้อยู่นะครับก็ไม่กล้าเข้าไปกวนท่านละ ท่านก็ทอเป็นเป็นผ้าสามตะกอสามตะกอทอลายโบราณนะครับเรียกว่ากระแสเบยกระ มัน สวยทีเดียวถ้าอกมีโอกาสจะเอารูปมาอวดหรือถ้ามีโอกาสได้ซื้อได้หาเข้ามา จะเอามาอวดกัน อันนี้ก็ขายผ้าในคุ้มเดียวกันไปก่อนที่ที่คุ้มนั้นที่ที่ตรงอ่าอ่าเขาเรียกอะไรฮะตรง เขาเรียกอะไรอ่ะอำเภอหรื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 อหมู่นั้นอ่ะมันจะแตกหมู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอะไรมันก็แล้วแต่ จะมีอยู่แต่ละหมู่ไม่เหมือนกัน พี่น้องเขาก็จะอยู่ในวงของพี่น้องเขาอันนี้เก่งอย่างหนึ่งอันนี้เก่งอย่างหนึ่งอันนี้เก่งอย่างหนึ่งแล้วแต่ฉะนั้นเราก็ไปทุกทุก ทุกหม่องนะครับทุกที่นะครับไปดูเขาไปเรียนรู้เขาแต่ไม่ได้นั่งทอเพราะเพราะว่าตอนที่เริ่มร้านเนี่ยก็มันก็อายุเยอะละคงไม่ทันนะครับก็ไม่ทันกินแล้วครับ ก็อาศัยว่าเป็นเป็นปาก เป็นตลาดให้เขานะครับทำให้เขาซื้อเขาเขาไม่มีเขาขาย เราก็ซื้ออันไหนที่ผ่านการเกณฑ์ของ ลุงชัย ว่า รับได้ซื้อซื้อเข้านะครับแล้วก็เอามาขายให้ก็อันนี้ก็เป็นเล่าให้ฟังว่าผ้าที่มาที่ไปบางคน ซื้อผ้า ก็ยังไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับผ้าของร้านผ้าไหมสุรินทร์จองโฮนะครับติดต่อลุงชัยได้เลยครับติดต่อทางไลน์นะครับจะได้สะดวกคุยทางไลน์ก็ได้หรือไม่แน่ใจว่ามีตัวมีตนก็ ใช้วิดีโอคอลก็ได้แต่ว่าผมไม่ค่อยใช้นะครับผมไม่ค่อยได้ใช้ถ้าถามว่าแต่งตัวดีแล้วไม่ดีมันมันอยู่แบบนี้ครับทั้งวันนะครับคุยได้ผมว่าอยู่ในร้านไม่มีอะไรมาวุ่นวายมาคุยได้ในเกี่ยวกับเรื่องผ้าไหมนะครับคุยกันได้ว่าลุงชัยอันนี้มันเป็นสีอะไรมันเป็นอะไรถ้าเป็นวิดีโออย่างเงี้ยสีออกจะชัดแต่ถ้าเป็นรูปถ่าย มันจะ ต่างออกไปอยู่นิดหน่อยผมสังเกตหลายเที่ยวแล้วครับในการใช้กล้องหน้ากล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยแล้วพอไปถึงมือของคุณลูกค้าคุณลูกค้าใช้ เครื่องมือสื่อสารอีกคนละ ยี่ห้อกันการให้การแสดงการการให้สี จะผิดเพี้ยนออกไปนิดนิดหน่อยหน่อยฉะนั้นก็อย่าเพิ่งว่ากันนะครับมีอะไรก็คุยกันก่อน ไม่มีปัญหาทุกเรื่องถ้าจะซื้อผ้าต้องมีความสุขซื้อผ้าต้องถูกใจถูกใจถูกราคาถูกถูกตาต้องใจคุยกันเลยครับ นะครับ จะดึกจะดื่นคุยกันได้ครับเกี่ยวกับเรื่องผ้าคุยกันได้เลยครับ รับทุกสาย เพราะว่ากลางคืนจะเป็นส่วนของต่างประเทศมากกว่านะครับต่างประเทศที่เขาอยากจะดูผ้าเขาอยากจะรู้เรื่องผ้า นะครับซื้อไม่ซื้อคุยกันก่อนนะครับลดไม่ลดคุยกันก่อนจะดีที่สุดก็ สำหรับผืนนี้รายละเอียดก็บอกไปแล้วว่าหมายเลขอะไรเป็น เจ หนึ่งหกแปดศูนย์ บวกผ้าพื้นตัดได้หนึ่งชุดเต็มราคา แปดพัน บาทพร้อมส่งครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบพระคุณอย่างสูงที่ให้ได้ให้การติดตามติดต่อติดตามลุงชัยมาโดยตลอดครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ